สวัสดีพ่อแม่พี่น้องก็มาพบกับช่อง Thip Channel เนาะซึ่งในคลิปนี้ทิพย์พร้อมด้วยทีมงานเนาะ กำลังเตรียมเครื่องที่จะไปเอ่อช่วยเหลือคนที่ว่ากักโตเนาะหรือว่าคนที่กลับมาจากไทยแล้วมากักโตอยู่โรงเรียนหรือว่าอยู่เมืองชนบุรีอยู่บ้านเฮาโนนสว่างเลยเนาะก็พอดีมีผู้ใหญ่ใจดีทางต่างประเทศเนาะเพิ่นก็สนับสนุนงบประมาณมาจำนวน เงินอยู่หนึ่งล้านกีบเนาะพี่น้องก็เลยแบบว่าจะจะซื้ออ่าแนวอยู่แนวกินเนาะมา แต่งเป็นอาหารแล้วก็ไปช่วยเหลือแต่ละศูนย์เนาะซึ่งจะมีอยู่สามศูนย์เนาะก็คือมีศูนย์ อ่าศูนย์นี่เนาะพี่น้อง ศูนย์นี่ห้องโรงเรียนประถมเนาะแล้วก็ศูนย์ที่เฮากายมาเมื่อกี้ก็คือศูนย์โรงเรียนโนนสว่างหรือว่าศูนย์อ่ามัธยมเนาะอันนี้ก็โรงเรียนมัธยมเนาะหรือว่าบอนกักโตเนาะพี่น้องบอนที่ทิพย์เคยเรียน
ประถม
ตอนนี้หันตอนนี้ประถมเนาะ
อันนี้ศูนย์โตที่อันเขาเจ้าติดแล้วแหละปัวดีแล้ว
อ่า ติดแล้วปวดดีแล้วแล้วเจ้าส่งมาศูนย์โรงเรียนประถมนี่เนาะส่วนศูนย์มัธยมหันกักโตส่วงแรกที่มาแล้วก็จะมีอีกศูนย์หนึ่งก็ห้องคือโรงเรียนบ้านโนนขู่เนาะพี่น้องตอนนี้เขาก็ กำลังไปซื้อข้าวเนาะหลังจากนี้แล้วก็สิไปซื้อได้อยู่แนวกินเนาะ
อ้าวสอบสามแสนบ่
มันงามกว่าตัวสองแสนหาวะ
มันบริซีสองแสนหา
เออสองแสนหาบริซีเออมีแต่สามแสนกับสามแสน
เนี่ยเขา
อันนี้อันนี้เขาสามแสนนะวะ
สามแสน
บอกแข้งตีเธอแล้วนี่แข้งแข้ง
แพงบ่เขาเนี่ย
โอ้แนวกินแหน่ข้าวแหน่เลยเนาะ
ตัวนั้นชื่อชื่อแน่ใส่ของกินสื่อโต้ ทงยางโลตัวนั้น เออ
เอาโลนึง เอาซองเสีย อ๋อสิเอาเสียโลโลนึง โลนึงว่า เออเอาตัวใดก็ได้เอาโลนึง
อ๋อโรงเรียน
คันเขาอยากได้ก็เอาก่อนเลยก็
อืม หมูหมู นะ
<laughs> ขอบใจเจเด้อ
เด็กถือว่า
ขอบใจเจเด้อ
ทอนอันนั้นสี่สิบเจ็ด แม่นบ่เฮ้ยห้าสิบสามทอนสี่สิบเจ็ดเนาะแสนห้าสิบสามทอนสี่สิบเจ็ดพัน เนาะดองพอดีเนาะ
เออเออมันนิ่มอยู่
โอ้ยหลายเติบ ผมเป็นสองสามร้อยผมเยอะ
บรรจุหนึ่งส่วนสองกิโลแต่บ่ฮู้ว่าจักเท่าไหร่
อืม เอาอันที่ที่เนาะ
เอาจักซองดิ
หกศพ
อ่ามันมีสามศูนย์
สามชุด
และสามโซ
เอาอันจริงได้ค่ะ
เศร้าหา
นะคะของยายได้ค่ะ
ตับเท่าไร ตับสิบสอง ตับหนึ่งสิบสองสองตับก็สี่ ตับหนึ่งสิบสอง
อืมยังเหลือจักพัน
ต่อต่อ ตื่นน้อยเดียวนะคะ เจ็ดพันสองเจ็ดสิบสี่ เอาสองโล
พี่น้องอันนี้ก็คือเครื่องที่เฮาซื้อมาเนาะพอดีเบิดหนึ่งล้านกีบเนาะมีศีลอยู่หกโลโลห้าสิบเนาะ
หกโล โลหนึ่งหาสิบ
หกโล
พอดีสามแสน
หกโลแล้วก็อันนี้ อย่างละสามถุงเอาไปให้ย่ามเนาะป้องกันเนาะแล้วก็มีเครื่องปรุงแล้วก็มีผักเนาะ
เย็น
นี่มักเลนอันนี้
พอน้องบัว
นะจัดการมานี่ทีมงาน
บัวเบื่อดอก
ตอนนี้ทีมงานเขากำลัง จัดการศีลเนาะพี่น้องนี่
ฉีด
ทางนี้แน่ มื้อนี้เมนูคุณสมัครเป็นคนคิดเนาะเฮ็ดหยังก็
เมนูเดียวเนาะ
ผัดหมู
ผัดหมูเนาะพี่น้อง ผัดหมูแล้วก็ข้าวเหนียวทางนั้นแผนกหนึ่งข้าวเนาะ
สลาวขัวหมู
กำลังเดินเข่า
ทางนั้นหนึ่งข้าวทางนี้อันนั้นซอยอันนี้เดี๋ยวทิพย์จะจัดการผักเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวทำเรื่องมวนกลัวเลย เอาโหลดในลวก
ลงไปลงมาอย่างเงี้ย
มีแต่ทีมงานสาวๆ
นี่จะผู้สาว
ผู้ใดบ่สาวแล้วเขาบ่ให้เฮ็ด
นี่ก็เรื่องนางอยู่กับอันนี้กับผู้สาว
<laughs> ถูกใจเอ็ดออก
ผู้สาวนะ
อายุอายุสามสิบไปขึ้นไปก็ไม่เห็ดไอ้ที่เดียวอายุสามสิบไปลงมา
สามสิบยังเจ้า
สี่สิบสี่สิบสามแล้วก็ให้หนึ่งเขา
สี่สิบสามเลยหนึ่งเขา
สี่สิบสามแล้วให้หนึ่งเขา
แต่บ่มีแฮงซอยสีก็เลยให้นางเขา
สิบแปดสิบเก้าแล้วช่วยสี่สิบป้ายเลยช่วยเขา
อายุห้าหกสิบเลยเห็นได้เอาล้าน เก่งเกิน เจ้าก็ให้ค่อยนอนแน่จะเถื่อก็มา กูมีผู้บ่าวนอนนะ
ปานนั้น
ตัวแม่ได้เอา
เออก็ยังว่าแล้วก็ต้องแม่
เอาบักแพนด้าไปก็ได้
เอาพันดาแล้ว
บ้ามาแพนด้านะ
ก็เอาพวกแพนด้าแล้วคอน้ำเงินน้ำเจนางโลด
เป็นไร
ไว้
มีแต่ข้าวสีลายฮะแหละ เกิดมาเนี้ย
อย่าขี่เสียเขาบ่
มันเอามันพักก็มา
เขาก็แพงงาน
เอาได้ได้ ต้มแน่มัธยมแน่ มีซอง
เออลูกครูหนะ
บ่บ้านโนนสว่าง
ฮอดขั้นตอนได้เลยแม่น้องดิม
แล้วพวกกำลังจอมสูง
<laughs> ยังห่วงเรื่องมาเขาอยู่เนาะบ่กินก็ได้ดอกมื้อนี้ได้บุญเลย
อ่าทางเพื่อนเด้
ถ่ายถ่ายแล้วมั้งให้ถ่าย
เด้ขาย
ทำอาหาร
เด็กอะ
คนอยู่ในศูนย์
อืมสิไปซูนได้ก็
ทำอาหารให้อันศูนย์กักตัวอยู่บ้านสว่างกับโนนขู่
บ้านโนน
เออให้ซองบาท
บ้านโนนสว่างสองมอซอ บ้านโนนสว่างแล้วก็ปฐม
อืม
คนที่เป็นสาม
ปฐมปฐมโนนสว่างกับอันมปลายโนนสว่างแล้วก็โนน
แล้วก็นั่นขู่
โอเค
เมนูอีหยังนี่นะ
เมนูครัวสิ
ก็ซีนหมู
ผัดหมูจ้า
อืม
ผัดนะ
ไผผู้ใดเป็นแม่ครัวนี่นะ
เสื้อสีส้ม
นี่วะ
ย่างผักกระสมปนดำ
คุณครูซ้ำอ้างเนาะพี่น้องเป็น
มิสแกรน
ผู้ลงมือเห็น
บานยังกอไม่ดูอันบานยังกอห้องประทัด
ได้รางวัลนี้ยังก็ไปประกวดหันนะ
รางวัลสุดรีไซเคิล
เออ เกือบได้ที่หนึ่งเนาะ
นะเดี๋ยวมงกุฎผอบแล้ว นี่อยากจะเมา
ใส่แห้งแล้วเด้อ
เมนูขัวหมูแล้วก็ข้าวเหนียวเนาะกำลังหนึ่งนึ่งข้าว
หนึ่ง
สุกแล้วบ่หัวหนึ่ง เอออีกสองหัวเนาะ
มาอันผู้ที่ซองทางด้าน
บ่ว่าสามสิกินเนาะ
ลายมาได้ขอจะคนรวมหมด
ไปเอาข้อมูลมาเลยติ
เรียบร้อย
เออ ร้อยกว่า
ร้อยสี่สิบบ่
สี่สิบคน พอกินอยู่ดอกเนาะ
สามสิบแปดใช้พวกงานอยู่กับ
เออบ่มาเห็ดเนาะ
หมูห้าโล
โอ้หมูหาโลพุ่นน่ะ
โอ้หกลืมลืมหก หกโลนะจ๊ะ
ทำกันกับ
นี่ก็ไก่แล้วซีสำเร็จเลยเนาะพี่น้องมีแต่ อ่าโป้งขาวแล้วแล้วก็เริ่มคว้าหมูเนาะเพราะว่าเฮาก็สิเริ่มไปแจกตอนตอนค่ำๆนี่ตัว
ประมาณ
ตอนแรก
สี่โมงเนาะ
ประมาณสี่โมงให้ท่านไปแจกเนาะ
เขาหักในหัวเดียว
อืมตอนนี้ ตอนนี้สองโมงครึ่งแล้วแป๊บเดียวเด้เนี่ยพอดีเลยเฮาก็คว้าหมูแล้วแล้วก็ไปเลย
อันนี้
อีกขวดเออ <laughs> ตอนนี้หวด ตอนนี้ขาวหวดที่ซองกะสุกเลยเนาะยังอีกหวดเดียวสิได้เกี่ยมขวาหมูแหละ
อันคนทางเหนือทางอันเวียงจันทน์นะเฮิรนว่าพี่เขาได้เป็น มาค่ะทางห้างนะคือวันซอยเขา
เสือขาว เอิญบ่คือกัน
แต่ว่าทางอัน
ลาวคือกันอยู่แต่ว่าเอิญบ่คือกัน
เอิญเอิญบ่คือกันไหน แต่แต่ว่าบ้านเฮาเนี่ยเอิญ
มื้อนี้อากาศหอนเนาะหอน หอนลีลอเมื่อคืนนี่ฝนตกบางแห้งนะคะลม
แรงก็ตกอีก
ตกแหน่ใครเพราะเขางาม
ออกหน้าได้เห็น
ตอนนี้ก็ เกียมข้าวใส่ใส่ธงเลยเนาะเป็นปั่นสำหรับคนหนึ่งบ่นี่ เอ โอ้ยอิ่ม
เด้อนี่เด้ออิ่มเด้อพี่น้อง
ข้าวเหนียวเนาะมันแน่นเด้บ่คือข้าวเจ้า
อดซะย้อนเพิ่นว่าอด
รถมาอีกแล้วคันหนึ่งเด้อน้องที
เออ
ซะย้อนกินข้าว
เมื่อกี้นี่ก็เห็นรถอันทหารเพิ่นมาส่งเลยเนาะมีอยู่ประมาณสิบปลายกว่าคนกับสาวพุ่นเนาะเมื่อกี้นี่เนาะ
มันมาแล้ว ไป ในเรา
บ่แก้วจะเบิ่งซอยฉันเองเขาจ้างเด็กเนี้ย
แต่ว่าเฮาเกี่ยมในเบิ่งเนาะพี่น้องมึงเถอะก็สิได้เพิ่มอีกเนาะ
ไว้นะกระโปรง
ทางนี้ก็จัดข้าวไว้เนาะทางนั้นก็ครัว
ครัวยังไม่ชุบจังหมอวะ
ครัวหมู ยังเลยเฮาก็ปรุงข้าว
โอ้ยมาควันจะมาหาดอง
แสดงว่าคนยังสิเฒ่ายังสิใหญ่วะ
คุณครูสำอาง
เอา
ขัวหมู
คุณครูนะ
คุณครูสำอาง อย่าเห็ดเข้มเลยเด้อคุณครูสำอาง
ฉันกินจางบ่ได้
แค่มันจะกินนั่นมา
<laughs> มาเพิ่มอีกแล้วเนาะเมื่อกี้บักละลาย
มาเพิ่มว่าต้องได้เห็ดเผื่อเด้อให้มันใกล้
ตอนนี้ก็เวลาอ่าสามโมงกว่าๆแล้วเนาะเฮาก็เล็งเฮ็ดเนาะเพราะว่า ว่าอยากออกไปอั่นให้มันทันสี่โมงเนาะ ตอนนี้ก็เหลือแต่ขัวเนาะข้าวก็ยังหัวเดียวอีกจักหน่อยก็สุกแล้วก็ขัวใส่กันอีก สองเตา <laughs> แล้วก็เบาตุงเนาะพี่น้องนักอ่าทีมงานน้องไม้ของเอื้อทิพย์เพิ่นเนาะ แบ่งเฮ็ดเป็นอ่าห้าหม้อเนาะพี่น้องแบ่งขัวเทื่อละน้อยเอาเนาะ
อันควรหรือตุ้ง ควรเป็นหวะ
<laughs> ปรุงแล้วแล้วก็ ใส่กล่องโฟมเนาะเพื่อบ่ให้ข้าวเรามันเย็นไว
บ่ให้เขาเจ้ากินข้าวฮ้อนเขาเจ้ามาเมื่อยๆเนาะ
<laughs> กินข้าวร้อนจั่งแซ่บ น้องแดนก็นับเนาะว่าสิครบตามจำนวนที่เราต้องการบ่ อันนี้ก็คุณครูพลเนาะเพิ่นก็มาซอยมื้อเนาะพี่น้องมื้อนี้
อาจารย์พล
มาร่วมเอาบุญนำกัน
สามสิบสามเอ็ด
<laughs>
สามสอง
ป้าพลน้องนิว
น้องพลแล้วก็น้องสำอาง
อืม ขวดนี้ก็สุกแล้วยังมีเพิ่มอีกขวดหนึ่งเนาะพี่น้องเพราะว่ายานบ่พอเนาะมีคนมาเพิ่มเราก็นึ่งข้าวเพิ่มอีก <laughs> ตอนนี้ตายก็ซวยข้าวไป <laughs> นี่ก็ สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องหม้อที่หนึ่ง ยังอีกสี่หม้อแม่นบ่คุณครูสำอาง
แม่น
โอ้ เนาะหม้อที่หนึ่งสุกแล้วเป็นตาแซ่บเนาะหอมหอม
เออนะ
ใส่นี่แล้วก็จังคอยตักใส่ถุงยางอีกเทื่อหนึ่งเนาะเอาให้สุกพร้อมกันหมดก่อน เนี่ย กระเทียม มะเขือ
แม่นเลยฮักกะซัง
โอ้หอมห่วยๆเลยเนาะ หอมห่วยๆ
เอาแล้วจ้า
ตามด้วยซี้นหมูเนาะพี่น้อง มืออาชีพในการเฮ็ดกินเด้นี่ นี่เนาะแบ่งอีก แบ่งออกอีกเนาะพี่น้องเพราะว่าครัวหลายกะมันนานสุก
งานสู้หัว
มันนานสุกมันก็สิกินเวลาไปอีกเนาะเราคั่วเทื่อละน้อยมันก็สิแซ่บกว่าเพราะเราปรุงเราคนมันทั่วถึงกว่าหน่อยดอก
เอาใส่นี่ก็ได้ที่หอมๆเนี่ยเป็น
ใส่หอมหัวใหญ่ ปรุงรสด้วยน้ำปลานะพี่น้องหึ ใส่ผักเนาะมันนี่ผักกาดขาวกับกะหล่ำมันบ่ผักกาดขาวกับกะหล่ำ
เอาแล้วตัวนี้แหละเอาเอาตัวนี้
ใส่เครื่องทุกอย่างครบลงแล้วละกะ
เอาใส่ถุงไป
มีแต่เราทาให้สุกเนาะพี่น้องอันนี้ก็เป็นหม้อที่สองเลยเนาะระวังเราทาห้องกินอย่าห้องเพลงเท้า <laughs> ห้องแบบสดๆโลด
ของเพลงเดี๋ยวซ้ำ
ได้ไล่
เออเอาห้องทาได้แม่นี่
จริงแล้ว บ่ ลองข้าวรถมาคนนะ
ยัง
มาเด้อ มาหาของกินเด้อ
ลอยแบบใส่สินแต้มเฮ็ดมันบ่
แมน
เออลอยนะเออลอยแล้วเอาสินแต้มเฮ็ดอะไร
ลอยก็ลอย
ลอยแล้วเห็นกันแล้วไปพร้อมกันแล้วแน่นี่
ว่าบไดลอยน้ำได้ลอยหนักบ่เป็น
ยาแล้วขอกระเซวกระตุกน้ำมาถึง
อันนะสุดหนึ่งพันไปแล้วเนาะพี่น้องกะเพิ่มอีกสูตรซองเพิ่มอีกซองแสนหาสิบพันเนาะเพราะว่ามันบ่พอเนาะสีนสีนสีนซื้อมาใหม่จักโลหน่อยสามโลแล้วก็ใกล้หันซื้อผักมันบ่ซองแสนหาสิบเป็นจังได๋ครูสมาง
สู้สู้
สู้ๆ
สู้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 ๆเพื่อพี่น้อง
โอ้คันมีผู้บ่าวหน่อยวันนี้แฮ่งกันนั้นสดชื่นกว่านี้
เพราะว่า อันน่ะเด้อสิแจ้งเตือนเพราะว่าอยู่บ้านหันบ่แม่นอยู่บ้านเองบ่แม่นไทบ้านเองมาลงอยู่บ้านแล้วสิเอาเมืองพุ่นอีกสิบเอ็ด สิบเอ็ดสูตรสิบสองสูตร
เที่ยวเมื่อบานบ่
อืม
บ้านอยู่ไสบึงสร้าง
เชียงโฮม
ลงอยู่ไส
เขาเอาอันเมื่อเมื่อกี้เขาเข้าเมืองทองอยู่เชียงโฮม
อยู่โรงเรียนหวะ
แม่นและคนหันบ่แม่นไทบ้านเชียงโฮม
โอเค เออเออโอเค
อืม
มันพอบ่แหละ
ก็
พออยู่บ่โมโมซื้อมาใหม่ตอนนั้นบ่
อืมอืม
สุกน้ำแหน่แล้วพี่น้องไปลุยต่อทีมงานเนาะพี่น้องทีมงานคุณภาพ
เราก็จะอยากขายออก
ทาสี่เหลี่ยมเลยบ่
เอาเลย
พี่น้องนี่ก็คือเตรียมอาหารเนาะ
จุดที่สอง
มาสุดที่สองนี่นี่
หวยกินเก้ากินว่า
ก็สุดที่หนึ่งค่ะแหละ
ใช่
ลง
ซื้อซื้อเครื่องมาเพิ่มเนาะ
เออพ่อก่อนจังหน่อยจังซอย
จากคลิปนี้สิจบไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งคลิปถัดไปเนาะคลิปไปอ่าเอาเครื่องไปให้คนกักตัวเนาะคลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับนี้บ๊ายบาย
เออปาก โอ้ย กินหอดโพ